มาแชร์ตั้งชื่อเรื่องว่า ความสัมพันธ์ สำคัญต้อง พูดและฟังนะครับ หรือจะพูดคุยก็ได้นะโอเค keyword ก็ คือเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ซึ่งมีความสำคัญมากสำหรับชีวิต ตั้งแต่เซลล์เล็กๆคือครอบครัวไปยังสังคมใหญ่ไปถึงโลกเลย การเมืองก็เช่นกันนะเนี่ยมีแวะนิดนึงด้วยแล้วก็ ความสำคัญของความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจกันและความเข้าใจเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีคนรับฟัง มีคนพูดแล้วก็ผลัดกันฟังผลัดกันพูดไม่ใช่พูดอย่างเดียวหรือฟังอย่างเดียวนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยเมื่อได้มีโอกาสที่จะพูดคุย ฟังกัน มันก็จะทำให้เกิดประโยชน์คราวนี้มาเรื่องแรงบันดาลใจบ้างเหมือนทุกครั้งว่าเอ๊ะไอ้แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องเนี้ย ส่วนตัวผมแล้วก็ในสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันก็เกิดขึ้นมาได้จากหลายอย่างแต่เอาหลักๆเลยก็คือเมื่อวันก่อน ผมกำลังเคลิ้มๆจะนอนคุณลูกชายก็มาคุยกับคุณแม่ กุ้งนะครับ เรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนเดิมที่เขาก่อนจะ นอนเขาก็กู๊ดไนท์กันเขาก็มาคุยคุณแม่เขาก็เปิดประเด็นในบางเรื่อง ผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดนะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวถ้าเกิดว่า อนาคตเอาคุณแม่กุ้งหรือเอาคุณลูกชายมาคุยด้วยได้ถึงเรื่องส่วนตัวเขาก็มาแชร์หรืออันนี้เรื่องส่วนตัวผมพูดได้แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเขาก็ณไว้ในฐานที่เข้าใจแต่แค่เอามาเป็นบทบรรยายเอามาเป็นบริบทหนึ่งที่ ในหัวข้อที่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะคุยก็คือเขาก็คุยปรึกษากันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งบางเรื่องซึ่งแน่นอนผมก็นอนแล้วฟังอยู่สักพักใหญ่ ก็ในความรู้สึกนะ คนเราเวลาฟังอะไรเราจะชอบตัดสินผิดถูกผิดถูกตามความรู้สึกของเราหรือตามประสบการณ์ของเราแล้วก็ฟังอ๋ออันนี้ลูกนี้ก็พูดถูกนะโอ้อันนี้ลูกนี้พูดผิดส่วนคุณแม่เขาที่ให้คำปรึกษาหรือพูดคุยกันอ๋อคราวนี้พอ กลับสลับกันพูดสลับกันฟังบ้างคุณแม่เขาก็ พูดถูกนะเอ๊ะอันนี้ไม่พูดไม่ดีนะอันนี้เป็นความรู้สึกของเราซึ่งย้ำว่ามันไม่มีถูกผิดนะครับ แค่ว่าการได้พูดได้คุยได้ฟังเป็นสิ่งที่ดีมันบางครั้งมันเหมือนกับการระบายเคยได้ยินไหมว่าแยกแยะให้ดีระหว่างคำถามกับคำบอกเล่าบางทีใครพูดอะไรมาหรือคนใกล้ชิดเราพูดอะไรมามันเหมือนกับคำถามแล้วเราพยายามที่จะตอบจะตอบจะตอบแต่จริงสิ่งจริงๆถ้าเราหยุดคิดอีกสักนิดนึงเราจะเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราพยายามจะตอบนั้นนะเขาเข้าใจอยู่แล้ว แต่เขาแค่อยากจะระบายอยากจะพูดออกมาอันนี้เป็นอันแรกเป็นแรงบันดาลใจในการคุยเรื่องนี้เพราะว่าระหว่างเดียวกันที่เมื่อคืนก่อนที่ฟังเขาพอวันถัดมาเมื่อวานนี้เองผมก็ได้มีโอกาสไปได้กอล์ฟกับลูกชายได้ดื่มกาแฟกันแบบแมนๆตามสไตล์กอล์ฟแมนๆแล้วก็ได้พูดคุยกันถึงวันก่อนที่คุยกับ คุณแม่เขาด้วยคราวนี้ก็พอถึงบริบทนี้ผมก็ได้อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างผม คุณย่าก็คือแม่ของผม นะฮะให้เขาฟัง และเขาก็พอผมได้พูดเขาได้ฟังในระหว่างเดียวกันเขาก็ได้พูดว่าในสังคมของเขาตอนนี้กับเพื่อนเขาเป็นยังไงกับสังคมที่เขาอยู่เป็นยังไงเขานึกคิดยังไงกับสังคมและเขาอยากจะปฏิบัติตัวยังไง เขาก็ระบายออกมาเราก็เป็นผู้ฟังที่ดี นะฟังให้เยอะผมส่วนตัวนะผมคิดว่าถ้าเราฟังได้เยอะมากเท่าไหร่ เราก็จะอธิบายให้เขาในมุมมองของเรา ให้เขาฟังได้มากแค่นั้นย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้บอกว่าไอ้สิ่งที่เราพูดคุยเป็นการสอนสั่งเป็นการอธิบายเป็นการอะไรมันเป็นการเล่าเรื่องเป็นการเล่าประสบการณ์มันเป็นการพูดคุยของพ่อลูกที่พ่อคนหนึ่งอยากจะเล่าประสบการณ์ให้ลูกฟัง นะฮะแล้วก็ย้ำว่ามันไม่ได้มีผิดถูกอะไรไม่ต้องมาทำในสิ่งที่พ่อทำมาก่อนแค่คุณรับฟังคุณลูกรับฟังแล้วคุณเอาไปปรับใช้แล้วก็พูดเสมอว่าพยายามจะเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีเอาไปใช้สิ่งไม่ดีก็รู้ว่าไม่ดีก็ให้ตัดออกประมาณอย่างนี้ฉะนั้นแล้วเราก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานได้แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดผมก็ได้ความรู้กับจากเขาซึ่งลูกชายก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะได้ความรู้จากผมบ้างประมาณนี้นะสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้กับครอบครัวทุกคนรวมทั้งการเมืองด้วยให้พูดคุยรับฟังกันให้เยอะออกความคิดเห็นได้แต่อย่าไปตัดสินว่าไอ้ความคิดเห็นใครอย่างไรดีที่สุดแค่หาส่วนร่วมที่เหมาะสมแล้วก็ไปด้วยกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ